หลักสูตรสถานศึกษาอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ คำนำ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เป็นสถานศึกษาของรัฐบาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงการศึกษาธิการ โดยเป็นโรงเรียน การจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นเยาวชนมุสลิมจากทั่วประเทศและเยาวชนทุกศาสนาในเขตพื้นที่ทุ่งครุและทั่วประเทศเข้ามาศึกษา มุ่งปลูกฝังและพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและมีลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษา เป็นผู้มีทักษะในการทำงาน โดยสามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะด้านการวิการคิดวิเคราะห์ พร้อมทักษะทางภาษาผู้เรียนได้เรียนตามศักยภาพ มีโอกาสฝึกฝน สามารถประกอบอาชีพในอนาคตเพื่อส่งเสริมคุณค่าคุณภาพชีวิตให้มากขึ้น ฝึกให้มีคุณธรรม รักความเป็นไทย มีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ มีทักษะด้านเทคโนโลยี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข ประกาศอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เรื่องให้ใช้หลักสูตรสถานศึกษาอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมความรู้ ความสามารถ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ผู้ให้เป็นผู้มีคุณภาพในฐานะพลเมืองไทยและพลเมืองโลก และสอดคล้องกับหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพเทียบเคียงได้นานาอารยประเทศ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาตามตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ความสำคัญ วิทยาศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบระเบียบ มีแบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ที่ได้อย่างถี่ถ้วน รอบคอบ ทำให้สามารถคาดเห็นคาดการณ์ วางแผน ตัดสินใจและแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม วิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือในการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตและช่วยเหลือ และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ มีความสมดุลทางร่างกายจิตใจ สติปัญญาและอารมณ์ สามารถคิดเป็น การทำเป็น แก้ไขปัญหาเป็น และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข วิสัยทัศน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีให้ได้รับความรู้ มีทักษะกระบวนการและจิตวิทยา ที่เข้าใจซาบซึ้งและเห็นความสำคัญของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมาย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ และผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ของคุณภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อจบการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง มีความสามารถตามเกณฑ์ของคุณภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และและเทคโนโลยี สอง มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์เห็นคุณค่าของตน มีวินัยและปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาและศาสนาที่ตนนับถือ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม มีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี และการมีทักษะชีวิต สี่ มีคุณภาพกายและคุณภาพสุขภาพจิตที่ดี มีสุขวินัยวิสัย มีสุขวิสัยและรักการออกกำลังกาย มีการรักชาติ มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก ยึดมั่นในวิถีชีวิตและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หก มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตอาสาที่มุ่งทำประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามให้สังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โครงสร้างเวลาระดับมัธยมศึกษา เวลาเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม มีเวลามีเวลาเรียนเฉลี่ยปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง โดยจัดเวลาเรียนเป็นรายภาค ภาคเรียนละ ยี่สิบ สัปดาห์ เฉลี่ยจัดเวลาเรียน เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม สี่ ถึง ม หก มีเวลาเรียนเฉลี่ยรวม สาม ปีไม่น้อยกว่า สามพันหกร้อย ชั่วโมง โดยจัดเวลาเรียนเป็นรายภาค ภาคเรียนละ ยี่สิบ สัปดาห์ เฉลี่ยจัดเวลาเรียน แปด ชั่วโมงต่อวัน สามสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หลักสูตรอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชื่อหลักสูตร ห้องเรียนคุณภาพ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป ห้องเรียนศาสนา แผนการเรียน อิกตาดี อาดา อาดา อาดาดีเหรอ อาดาดี ห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนศาสนา ภาค ห้องเรียนศาสนา แผนการเรียน อิอาดาดี ห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนกิฟเต็ด สแตมป์ ห้องเรียนปกติ แผนการเรียน คณิตศิลป์ มัธยมศึกษาตอนปลาย ชื่อหลักสูตร ห้องเรียนคุณภาพ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนธุรกิจ ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป ศิลปะภาษาไทยสังคม ห้องเรียนศาสนา แผนการเรียนซานาวี ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอาหรับ ห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียน กิฟเต็ด เอส เอ็ม อี ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เกณฑ์การจบสถานศึกษามัธยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เกณฑ์การจบการศึกษา เกณฑ์การจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง ผู้เรียนเรียนรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม โดยเป็นรายวิชาพื้นฐาน หกสิบหก หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด สอง ผู้เรียนต้องได้หน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยกิต โดยเป็นรายวิชาพื้นฐาน หกสิบหก หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด หน่วยกิต ผู้เรียนมี สาม ผู้เรียนมีผลประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนในระดับผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด สี่ ผู้เรียนมีผลประเมินคุณภาพอันพึงประสงค์ในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ห้า ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนและมีผลประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด เกณฑ์การจบหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่ง ผู้เรียนเรียนรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม โดยเป็นรายวิชาพื้นฐาน สี่สิบเอ็ด หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด สอง ผู้เรียนได้ หน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยกิต โดยรายวิชาพื้นฐาน สี่สิบเอ็ด หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิต สาม ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนในระดับผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนด สี่ ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ห้า ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์ตามการประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด รายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาบัญชี เวลา หกสิบ ชั่วโมง ระดับมัธยมศึกษา ปีที่ หก ภาคเรียนที่ หนึ่ง สอง หน่วยกิต ศึกษาความหมาย จุดประสงค์ของการบัญชี และการจัดทำกระดาษที่ทำการได้ เพื่อใช้ในการจัดทำงบการเงินให้สะดวกและรวดเร็ว รู้จักรูปแบบกระดาษทำการ รู้จักงบประมาณเงินได้จัดทำงบประมาณรายได้ขาดทุนแสดง ฐานะการเงิน งบดุลได้อย่างถูกต้องและสามารถตรวจสอบได้ ผลการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายและรูปแบบของกระดาษทำการ สอง สรุปขั้นตอนหลักการจัดทำกระดาษทำการ สาม บอกประโยชน์ของกระดาษทำการ สี่ อธิบายความหมายและรูปแบบของงบประมาณของงบการเงินได้ ห้า อธิบายหลักการจัดทำงบการเงินได้ หก บอกประโยชน์ของงบการเงินได้